โอเคนะครับ เราจะมาทำการแก้ไขวงจร A บวก B บวก B ลบ A ลบนะครับ จากเดิมเป็น manual เนี่ยนะครับ เราจะมาแก้ manual ให้เป็นการทำงานเป็นแบบ automatic โอเคนะครับ automatic ในที่นี้ก็คือเรากดสวิตช์ push button นะครับ แค่หนึ่งครั้ง นะครับ การทำงานของมันก็จะทำงานลักษณะ A บวก B บวก B ลบ A ลบตลอดนะครับ เสร็จแล้วมาเริ่มวัฏจักรใหม่นะครับ A บวก B บวก B ลบ A ลบ นะครับทำงาน automatic เป็นอย่างนี้นะครับ ตัววงจรจะหยุดการทำงานก็ต่อเมื่อเรากดสวิตช์ แบบมือกดหรือ push button เนี่ยอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัววงจรก็จะหยุดการทำงาน โอเคนะครับ เราจะ มาแก้ไข นะครับ โดยการเพิ่ม limit valve เข้าไปนะครับ ตรงตำแหน่งนี้นะครับโอเคนะครับ ผม ทำการเลือกนะครับ3/2นะครับ ในส่วนของ component มา ผมลบลายนี้ออกนะครับ เรามาแทรกระหว่างตัว3/2นะครับ ตัวแรกกับ 5/2 ตัวแรกนี้นะครับ โอเคนะครับ ตัว3/2นะครับ ที่เรานำมาแทรกนี้นะครับโอเคนะครับ ผมแก้ไขเป็น limit valve นะครับ โอเคนะ เป็นแบบ2ทางนะครับ โอเคนี้ ติ๊กตัว spring return ด้วย เสร็จแล้วโอเคนะครับ แล้วก็ทำการต่อวงจร โอเคนะครับ ทีนี้ เราต้องมากำหนด label ให้ตัว limit valve นะครับ ผมกำหนด เป็น 1.2 นะครับ limit valve ตัวที่เรานำมาแทรกนะครับ ทีนี้เรามากำหนดตรงตัว limit valve นะครับ เราก็ต้องมากำหนดที่ตัว กระบอกสูบด้วยนะครับ เราเข้ามาแก้ไขที่เดิมนะครับ เราเพิ่ม label ไป หนึ่งบรรทัดก็คือ 1.2 นะครับ 1.2 จะทำงานก็ต่อเมื่อ ลูกสูบ เคลื่อนที่กลับที่ตำแหน่ง 0 โอเคนะครับ อันนี้คือความหมายเนาะ เสร็จแล้วผมคลิกโอเค นะครับ ทีนี้ ตัวสวิตช์แบบกดนะครับ เราจะต้องเปลี่ยนเป็น ชนิด เข้าไปเปลี่ยนชนิดนะครับ ชนิดแบบกดแล้วค้าง ผมเลือกดูนะครับเจอแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ สัญลักษณ์แบบนี้นะครับ คือกดแล้วค้าง ผมเลือกนะครับ โอเค โอเคนะครับ ในส่วนที่ผมเพิ่มเข้ามาก็คือในส่วนของ Limit Valve 1.2 นะครับ เป็นการทำงานแบบ 2 ทาง นะครับ แล้วก็ ตำแหน่งของ 1.2 นะครับ ก็คือตำแหน่ง 0 นะครับ ตำแหน่ง 0 ก็คือลูกสูบ A เคลื่อนที่ กลับที่ตำแหน่ง 0 นะครับ ตัว Limit Valve ตัว 1.2 ก็จะทำงานนะครับ สั่งให้ตัว ลูกสูบ A เคลื่อนที่ออกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือการเริ่มวัฏจักรใหม่ โอเคนะครับ เสร็จแล้วเราลองมารันดูนะครับ โอเค ผมกด play ดู โอเคเนาะ ผมลองกดสวิตช์แบบมือกด นะครับ ตัวแรก โอเคนะครับ ลูกสูบ A เคลื่อนที่ออกนะครับ B ออกนะครับ A ลบ โอเคนะครับ เราก็ค่อยดูนะครับ A บวก B บวกนะครับ B ลบ A ลบนะครับ A บวกนะครับ B บวก B ลบ A ลบนะครับ โอเคนะครับ วงจรจะ ทำงานเป็นแบบอัตโนมัตินะครับทำงานตลอดนะครับ มันจะหยุดก็ต่อเมื่อเราทำการกดสวิตช์นะครับ push button เนี่ยอีกครั้งหนึ่ง เจอนะครับ ผมลองกดสวิตช์อีกครั้งหนึ่ง เราจะเห็นว่า วงจรจะทำการหยุด นะครับ ลองกดอีกครั้งหนึ่งนะครับ กดอีกครั้งหนึ่ง นะครับ A บวก B บวก B ลบ A ลบ เห็นไหมครับ A บวก B บวก นะครับ B ลบ A ลบ นะครับ จะทำงานลักษณะอย่างนี้นะครับ ไปตลอด นะครับ มันจะหยุดก็ต่อเมื่อเรากด push button อีกครั้งหนึ่ง นะครับ การทำงานก็จะหยุดที่ A ลบนะครับ ตามหัวโปรแกรมนี้นะครับ โอเคนะครับ ลองทดลองทำดูนะครับ